สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ อั้ม อธิชาติ เปิดใจ หลังเลิกนัท ตอบเรื่องมือที่3 อั้ม อธิชาติ เปิดใจครั้งแรก หลังนัทประกาศเลิก ตอบเรื่องมือที่3 ขอปกป้อง ศักดิ์ศรี เจอปล่อยข่าว มีมือที่3 เมื่อเวลา 9:30 น.วันที่ 19 ธันวาคม 67 ที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี บช.สอท.เมืองทองธานี นายอธิชาติ หรืออั้ม ชุมมานนท์ พร้อมด้วย ดร.เสมอ งิ้วงาม หรือป๋องสุพรรณ เดินทางเข้าพบพลตำรวจตรีวิวัฒน์ คำชำนาญ รองผบช.สอท.เพื่อขอคำปรึกษากรณีถูกผู้ไม่หวังดีโพสต์ข้อความในลักษณะหมิ่นประมาท จากข่าวการเลิกลากับอดีตภรรยา นัทมีเรีย จนส่งผลกระทบต่อธุรกิจ ครอบครัวได้รับความเสียหาย นายอธิชาติกล่าวว่า จากกรณีที่มีข่าวในทำนองว่า ตนและคุณนัทมีเรีย อดีตภรรยาได้เลิกลากัน ในสังคมออนไลน์ โพสต์ภาพและข้อความจากเพจต่างๆ ค่อนข้างเยอะ มีการโจมตีประโคมข่าวในลักษณะที่ว่าตนนอกใจมีมือที่3 ทั้งที่ความเป็นจริงไม่ได้เป็นเช่นนั้น โดนตีความกันไปต่างๆนานา มีทั้งคอมเมนต์และเพจต่างๆนำไปลง และพอคุณแม่ของผมได้อ่านคอมเมนต์ต่างๆทำให้กระทบต่อสุขภาพของคุณแม่ และยิ่งภายหลังมีการบอกกล่าวผ่านทางคุณนัทว่าเลิกกันจริง ก็ยิ่งมีประโคมข่าวในลักษณะที่ว่าผมนอกใจคุณนัทและมีมือที่3ซึ่งย่อมส่งผลถึงเรื่องราวต่างๆ จึงมาขอคำปรึกษาว่าอะไรที่เกินขอบเขต ก็จะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย อั้ม อธิชาติกล่าว พลตำรวจตรีวิวัฒน์กล่าวว่า เบื้องต้นจากการตรวจสอบการกระทำลักษณะดังกล่าวอาจจะเข้าข่ายความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์มาตรา 14 นำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์และหมิ่นประมาท ซึ่งอยู่ที่ทางเจ้าตัว ว่าจะดำเนินการเช่นใด โดยทางคุณอั้มเพียงเข้ามาขอคำปรึกษา ไม่ได้มาร้องทุกข์กล่าวโทษแต่อย่างใด ทั้งนี้มีรายงานว่านักแสดงหนุ่มเตรียมแถลงข่าวเปิดใจ เคลียร์ทุกประเด็น ปมยุติความสัมพันธ์ อดีตภรรยา ในรายการคุยแซ่บโชว์ช่วงบ่ายวันนี้ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ